สวัสดีค่ะ เอฟ ซี Ying Finland ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหลังบ้านเห็นไหม หิมะเยอะมากเปิดประตูบ้านออกไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหิมะท่วมไปหมดเลยก็เลย จะมาตักหิมะค่ะมาให้เพื่อนๆดู หิมะเยอะมาก เดินเปิดประตูหลังบ้านไม่ได้ จะเดินออกหลังบ้านก็ออกไม่ได้ ก็เลยต้อง ตักออก ชีวิตของคนข้างนอกค่ะชีวิตสาวโสด ลำบากนิดนึง เดี๋ยวนี้ค่า ครองชีพก็แพง น้ำมันก็สูงมาก ทำงานเดือนไม่เท่าไหร่ ไหนจะค่าเช่า ค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน ทุกอย่างไม่เหลือเลยหมด ฝากกด ไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ